ไหนหน่อยดิ ปากนี่เลขอะไร
สอง นี่โคตรควายเลยอยู่ในซิ
ไอ้ถั่วไหม
อุ้ยโง่ที่สุดในโลกเลย
ปอบอันนี้อ่านว่าอะไร
กรุงศรี เดอไข่จริง
ต่อไปนี้มีอะไรบ้างตรงเนี้ย
ๆมีกู๊ดไนท์มีนมตาหมี มีน้ำ
ตรงนู้นตรงนู้นเห็นอะไรบ้าง
มีขนมปัง ตุ๊กตาโคมไฟกู๊ดไนท์น้ำ
โน่นโน่นหมดเลย
กระเป๋าสีดำ มีไฟ
ทำยังไงไม่ให้แกเห็นวะ
ถาม
ทำยังไงก็ได้ให้แกไม่เห็น
คือมันรู้ว่าเป็นอะไรแต่ถ้าถามว่าตัวหนังสือนั้นน่ะเห็นชัดไหมก็ตอบได้เลยว่ามองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่เป็นสีแต่อ่านไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร
สวัสดี
อันนี้อ่านว่าอะไร
อ่านไม่ออกเลย โอ้เที่ยงคืนแล้วค่ะสาว
ปิดไฟ
ๆมาจะซ้อมไหม
ไม่ต้องแล้วนอน
ของนิวจ้าโทรศัพท์
หญิงเกค่ะ เลิกซ้อมไปนอนไอ้ลงเจ
อ่ะมันคือสั่งนิวเพราะว่าโลเจจะนอน
เออเอา ซ้อมกันเองซ้อมกับหมี เขายังซ้อมกับปลาทองเลย
เออ ให้หมีเป็นเบาะแล้วนิวก็ตบ
หมีเป็นวีสิ
เออ
มันก็จู
เนี่ย
จะเล่นนิวก็จะมาเจ
จูจูเอาสิ
กอด
อย่างงี้ นี่หวีหมีใครหวีอะไร หวีห้าไปขยะแขยง
โอ้โห โอ้ยพี่เมย์
หิวแล้ว ปิดไฟได้ไหม
พี่คะเปิดไฟเลยค่ะ
ทุกคนคะกรุณาปิดไฟค่ะ
พรุ่งนี้ รบกวนพี่
Close your eye.
เอ อ
Close me my eye หรอ
นี่กระเทยมาจากประเทศอะไร
นัตตี้อะไร
ฉันว่าอะไรแกอย่าง
อะไร
ตามฉันมานะจุดจุดนี้
แกจะต้องพาฉันไปไหนสักแห่ง
โอ้
นั่นไงฉันว่าแล้ว
พี่คะช่วยเปิดไฟเออช่วยเปิดเพลงเบาๆได้ไหมคะ
เสียใจด้วยนะแก
แล้วตอนนี้ก็ปิดไฟให้มันมิด
ห้าสิบจุดสาม
เลวที่สุด ถามว่าทำเพื่ออะไร
โอ้ยแกฉันกลับมาน้ำหนักเท่าเดิมอีกแล้วอ่ะ
อะไรนะ
กลับมาห้าสิบจุดสามอีกแล้วอ่ะ
อ้วนแล้วไหนนัตตี้บอกฉันขาเล็กลงมันเล็กลงจริงเหรอแก
ขาเล็กลง
นัตตี้ไม่ชอบพูดไปอย่างนั้นแหละแก
แต่เขาว่าขาเล็กลง
ชื่อ จริงเหรอ
กูว่านะคนอย่างเงี้ยการศึกษาก็น้อย
โอ้ อันนี้แรง
ขาเขาเล็กลงปะ
ดูมันผ่าน
ฮะ
โอ้ไอเกมมันห้า
ขาเล็กลงปะ จริงเหรอ
ยัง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 
แต่เขาน้ำหนักขึ้นนะ
ห้าสี่จุดศูนย์ไอเกมห้าสี่จุดศูนย์ค่ะพี่น้อง
ฉันว่าขาเขาเล็กลงเพราะว่าขาเขามันใหญ่กว่าเดิม
เขาว่าเล็กลงนะ
จะนอนกันได้หรือยังอ่ะคือตั้งแต่เกิดมานะก็ไม่เคยอยากจะมาอยู่ อยากอยู่กับพวกเธอหรอกเพราะมันวุ่นวายอ่ะ
สี่สิบจุดสาม
ขาน้ำหนักมันลอย สักวัน
สักวัน
โอ้ยรำคาญเอง เลิกสักทีเถอะ
เลิกเท
โอ๊ยไม่กี่ กันสิพี่ปอจะเฟื่อเห็นไหมเห็นไหมแกจะอึ้งว่าอะสมมติทำอะไรอยู่พี่ปอแบบชอบชอบมามาหนูเองจ้ะ
แต่อยู่ข้างในมองไม่เห็น
ไฟเฟดแล้วจ้า
ไปนอนแล้ว
ไหนเฟด
พี่ปอ
เตะตรงไหนวะอันนี้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่รักเฟดลงมา วันนี้หนูนอนเร็ว
เลิกกันเถอะเลิกเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกันดีไหม
รู้สึกตั้งแต่เอาเตียงมาติดกันมันจะบ้าขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ติดเขาเรียกติดเชื้อ
อ๋อ
พี่คะปิดไฟไหมคะ เกลว่าติดกันนะพรุ่งนี้ถ้าเพลงจบ
มาจากเตียงไหนวะ
ถ้าพี่เขาเปิดถ้าเขาพี่เขาเปิดเพลง แกช่วยเอาหมี
น้องฝันดีครับ
วางดีๆได้ไหม
นี่เลยสวัสดี
วางดีๆได้ไหมคะแกอย่าโยนตัวนะ
มาดีตูด
พูดผิดสวัสดีพี่เบน
บายบายกู
รับครับ
พี่ฝรั่งที่น่ารักที่สุดในโลก
เออ
ของใครอะเมื่อกี้
โอ้
คือ
น้องโบ
ของใคร
ไปแล้วสวัสดีครับ
ของเขา
ไม่คุณฉัน
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสด
คุณนายีหนูหาย บายบายฝันดี
คุณนายฉันหายอ่ะ
เฮ้ยนอนสวยเราเจอมากเลยอะ
เมื่อกี้ฉันเห็นมันตกอยู่ตรงแถวๆที่นอนฉันไม่ใช่เหรอ
ลงหัวแกก็เหอะหัวแล้ว
มันเยอะ ที่จริงก็ไม่ต้องให้ทุกวันก็ได้นะ
เอามาทำของไอเฟลไหม
เอามาโฆษณากูดไนท์
กล้องซูมมันจะดับแล้วโอเค
เอาไปให้ใครดีวะ
Do you know
มันจะให้เขาซูมน้ำบ้าแหละ
ก็ช่วยช่วยปิดปิดได้ปะ
ตอนนอนอะไม่อยากให้เขาถ่ายอะแบบคือแบบกลัวแบบนอนแล้วโป๊อะ
ออกข่าวหน้าดู
ฝากแค่นิวชอบเอลนินโยแบบ เปลี่ยนท่าแคลยังอะไรอย่างเงี้ย
อาร์เซนอล หมาเต้น ใครวะเนี่ย
อะไร
เหมือนมีแรงมหาศาล
ปิดไฟสักทีได้ปะคะ วิแรง
พี่ทีมงานที่รักครับ
พี่ทีมงานทุกคนค่ะปิดไฟค่ะหนูอาจจะอินกับบท
ช่วยปิดไฟให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ปิดไฟให้หน่อยนะคะ
คนที่ปิดไฟจะต้องเป็นคนที่สวยที่สุดและหล่อที่สุดเลยค่ะพี่จริงๆ
พี่คนที่ปิดไฟอ่ะน่าจะเปิดดวงนี้ไว้อย่างเดียว
ใครมา ใครจะมา มาทำไม ประตูปิดแล้ว
อะไรเหรอ
ไม่มีใครมา ล้อเล่นเลย
ไม่มีคนมา
เฮ้ย เอาสิ
แน่ว่า
เห็นป่ะเสียงแบบ
นี่ใช่พี่น้ำแข็งปะคะ
มันทะลุโสตประสาทเว้ยจริง
สวัสดีครับน้องสาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะที่สวัสดี
Thank you ของนิวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
วางหนึ่งเลย
ว้าว
สักวันจะไปถ่าย
เห็นมีไหมเห็นมีไหม
Good Night Good Morning
เฮ้ยนึกถึงพี่หมีบนหมีแพนด้า
โอ้ยอย่าจับเอว เอวหรือกู
ทำไมเขาไม่ปิดไฟให้เราอ่ะ
ทักทาย
มีทิชชู่ป่ะห้องเนี้ย
ฮะ
ฮะ
ทิชชู่มีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีห้องนี้ไม่มีความสะอาดหรอก
นี่ไงทิชชู่
ที่พูดถูก
เออ
เอออ่ามีดีกว่า มีทิชชู่ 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 กำว่าเฮ้ยนางสาร
พวกเราดูเป็นเด็กอายุสิบห้าที่วุ่นวายมาก
แต่มือเหรอ
ไม่ใช่เขา
แต่ว่าเป็นแบบนี้สนุกดีนะเว้ยไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอึดอัด
อะไรนิวนิวอะไร
เกมเกมให้ไม่เจอได้ปะ โอ้
เออ
เอาสิเออ
มวยแล้วจ้า
แต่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 
ตบกันเลยเอาซิ
พรุ่งนี้บังคับทุกคนวิ่งคนละยี่สิบรอบ
แต่นะความรู้สึกวีคเนี้ย
พรุ่งนี้เขาไม่วิ่งเขาจะไอ้นี่จะไปพูดบทอะแบบว่าให้อีกคนนึงยืนฝั่งตรงข้ามสระว่ายน้ำอีกคนนึงอีกฝั่งนึงก็สมมติว่า
อุ้ยลืมไป
เอ๊ะไหน
ใช่ใช่ใช่ตรงข้ามพูดตามบท
ยังวิ่งไม่ได้พรุ่งนี้จะไปซิทอัพแทนละกัน
แล้ววีคที่แล้วอ่ะแป๊บนึง
พรุ่งนี้จะเดินก่อนสิบรอบ
ปีที่แล้วอ่ะ
ซิทอัพห้าสิบ
มีเล่นละครเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะมิว
เกี่ยวเรื่องความรักไม่รู้ประมาณนี้แหละจำไม่ได้แล้ว
ทำไมมีความรู้สึกวีคนี้จะมีผู้หญิงออนวะ
ปีนี้ปีที่แล้วคาแดนคาแดนใครเป็นคนคนทำ
นะฝัน
ทุกคนขอบคุณที่ส่งใจค่ะ
เจมีฝันดีนะ
ครูเป็ดฝันดีทุกคน
เป็ดอยู่เลยเหรอ
ฝันดีนะไอหมาไป
ไอหมาไป
ครูเป็ดบูลลี่ครูไผ่ผู้สวยทุกคน
นอนเถอะ
ปีนี้เซตใหม่หมดเลยเหรอ
มีครูไว้อะเซตเก่าแต่ว่าเหลือ
เสียงเพลงดังมาก ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงพี่เบิร์ดฉันไม่เอาเพลงพี่
ป๊อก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 
พี่ขอปิดไฟเถอะหนูขอร้อง
อยากเปิด
แล้วเรียบร้อย
หนูไม่ ปิดไฟ
ขอบคุณ ปิดไฟ
ปิดไฟได้ปะคะ
ปิดไฟใส่ก่อนห้องนอนปิดไฟนะ
เฮ้ยเฟดแล้วอ้าวยัง
สวัสดีทุกคนสบายแล้วนะ
หนูจะนับนะถ้าพี่ยังไม่เฟด เหลือจะรู้กัน
นี่เขาเอาหมอนเมืองไทยขึ้นมาเหรอ
ห้า สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง ศูนย์โอ้ยเฟดไฟเถอะ ไม่งั้นหนูจะเคาะกระจกจริงนะพี่ ฝัน
ขอโทษถ้ารบกวนใครนะเพราะก่อนนอนต้องฟังเพลง
ฝันดีนะทุกคน
ก่อนนอนต้องฟังเพลง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฟดแล้ว
ไม่ช่วยปิดให้
พี่มาร์คเสียงดีมาก
แล้วตี้ไปไหน
ฉี่ไปดิ ฉี่ให้ทั้งวันเลย